รอบนี้รอบเหมานะครับรอบปฐมฤกษ์นะครับ ท่านนายกเหมาไปแล้วนะครับหนึ่งคนหนึ่งวันจะอุ้นหนึ่งคนต้อง10 รอบนะครับ
10 รอบแต่ว่าของนายกเขาจะฮื้อเป็นช่วงๆก่อนช่วงแรก
ไปช่วงๆนะครับ
ฮื้อนายก5รอบก่อน เดี๋ยวนายกแถม5รอบหลังเนอะ
<laughs> พอลีลากับคนเดียวเจ้าเนอะไข่เอลดีเอลบดีไข่หัวเข้าดีนะครับ
เจ้า
ออกกับคนเดียวเจ้าเนอะ
เป็น เชิญเจ้า
เชิญนะครับเชิญ ครับผม
เปิ้งใจใครก็ไปโค้งโค้งแล้วก็มายืนกลางเวทีเลย
เอาล่ะ หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกท่านนะครับหัวหน้าสำนักมีท่านใดครับหัวหน้าโบครับเรียนเชิญครับท่านรองเข็มนะครับ
รองวุฒิชัย
ท่านรองปลัดครับเรียนเชิญครับ
ผอ.ขวัญมีไหนเจ้า
อ๋อขวานไปตั้งใดหา พอตุ๊กตาเรามีตั้งใดน่ะ
บ่ใจกันฮะ
ฮะ
ผอ.ตุ๊กตาปิดบ้านไปแล้ว
ผอน้อยครับผอน้อยนี่พอแต่งตัวงามนะครับเรียนเชิญบนเวทีครับผอน้อยครับ
ผอ.อัญญลินมีไหนเจ้าผอ.หญิง
นะผมอุตส่าห์เก็บไว้ทีหลังสุด
ผอ.หญิงตัวเนอร์
ผอหญิงผมเนี่ยผมจะขึ้นไปเป็นนางรำไปนะ
ท่านประธานสภาตัวเนอร์เจ้า
ประธานสภามีตั้งใดครับเชิญครับฮันรอฮันรอ
ท่านเนี่ย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ท่านกิติพงศ์พระพาทองครับไอคอนนะฮะ เรียนเชิญครับตั้งบนเลยครับผม มาเลยครับ
เชิญเลยค่ะผอกอง
หัวหน้าโบครับลากมาเลยครับลากมาเลย <laughs> ผมต้องเกรงใจครับ หัวหน้าจ๊าครับแต่ที่ผมผ่านอยู่เนอะที่ไหนอ่ะ
เอาละเนอะเพลงจะขึ้นแล้วนะ
มาแล้ว เอาครับลองเข็มครับหัวหน้าจ๊าครับ ไข่แหมไข่แหม
โอเค ไป
เจ้าเจ้า
ยาวไปยาวไป
รอบนี้สารวงพร้อมนะครับนักร้องพร้อมนักดนตรีพร้อมคนเต้นพร้อมหรือยังครับผมตอนนี้
เอาแล้ว
ม่วนมันสลาวกันในตอนนี้นะ มาจังหวะรำวงผลงานเพลงอมตะที่รำการผลงานเพลงนี้ ครูลำดวนจ้า เพลงชาติไทยดังก้องสมองเช้าของพื้นเก่าพลิ้วเบา บนเสาไผ่เด็กน้อยยืนตรงหน้าธงไทยผิวสวยเป็นสง่า ประกันดาบครูลำดวนใจดี ปี42งานเด็กร้องเพลงชาติยังชาติชาติเป็นแสงเทียนส่องป่า มาชานานอุดมการณ์ของครูผู้อารีเป็นครูใหญ่ครูน้อยผ่านโรงเสร็จสอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินนั้นพอยาใส ได้ชนบีแต่บางที่ต้องขอ ข้าวหลวงตาตอนเพ็ญเดือนเก้า ราวันพุธผู้โดนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา จนปีกว่าไม่เห็นหน้า ครูลำดวน ขวัญแม่ขวัญแม่รู้ว่ามันมีแล้วเราเนี่ยว่า มันเราจะตั้งนี่เฮาเนี่ย ขวัญแม่ขวัญมา ก็จะเล่ากันได้หนูว่าวิวดีโยมนะ เป็นครูใหญ่ครูน้อยความโรงเสร็จสอนเสด็จจากประเทศถึงป้า สิ่งนั้นพอจะใส่ ในชนดีแต่บางที่ต้องขอ ข้าวหลวงตาตอนเป็นเพนเดือนเก้า ราวันพุธครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา อานิจจาครูโดนฆ่า กลางป่าโด ขอบคุณนักๆครับโอ้โหหมดงานรับเปิดประถมมาเลย ผมนึกว่าผมมามีแล้วเราไป หมดงานสลาวกันนะครับรอบปฐมมาเลิกนิพพานกันไปนะครับเนาะ อีแม่เขาจะดมมาด้วยก่อนเอายาดมมาด้วยก่อน ต้องใจเนาะ เอาละ รอบนี้ครับ มาในผลงานเพลงชมทุ่งเลย มาชมทุ่งกันหน่อยแล้ว ติดจากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วพาแต่คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนล ควายละควายกันแล่เล็มยา ดังกบร้องบกอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ ม่วนงั้นสลาวกัน นกน้อยบินจาละนกข่าวคืนคอนก็มาตอนจะข้าม เรื่องทุ่งพระโชชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประดง นก กระยางย่างนั่นเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวหอยโขงฟังลำประดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเรืองเรืองรองข้าวลงสีทองมองสวัยชูชอ นั่นพระไทยละเอะดังไรยกจอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองทได้นนเนื้อทองมาขี่หลังควายชงทุ่ง คงสุขสันต์ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น ก็คุยแล้วพาจะถือเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่น ไปตามคันนา ร่วมสนุกด้วยกันนะครับร่วมรำร่วมเต้นด้วยกันวันนี้ประเพณียี่เป็งปีไหนมีเตื้องนะอ่ะเม็ดเล่เลยจ้ารอบนี้ คนเผาถ่าน เรียนจบไม่ไปทำงานคุณดินเผาถ่านอยู่ประการบ้านเรา ลุกจากที่นอนต้องรีบจอดก่อนเขาเข้าป่าสีราวเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับดังเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนเข้าบ้านแบกฟืนรีบเอาไว้สุมไฟ อยู่ที่บ้านจังหวัดกาญจนบุรีนะบ้านเลขที่24จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยไม่ได้ถ้าหากว่าคุณสนใจจะพาไปดูที่บ้านกำนัน ปริญญาก็ได้มาภูมิใจ ทำจนร่างกายผิวเนื้อดำกลานอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกข่าวให้เขารู้กันนะที่ผมนั้น เผา ทาง
พี่ติ๋มครับพี่ติ๋มพี่ติ๋มเชิญบนเวทีนะครับพี่ติ๋ม
อยู่ที่บ้านจังหวัดกาญจนบุรีนะบ้านเลขที่24จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยพลอยเม็ดใหญ่หากว่าคุณสนใจจะพาไปดูที่บ้านกำนัน ปริญญาก็ได้มาภูมิใจ ทำจนร่างกายผิวเนื้อน้ำกลานอดทนมานักก็เป็นเวลาช้านานบอกเขารู้กันและชีวิตผมนั้นเผาถ่านโอ้ละเลละเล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 โอ้ละเลละดิโอ อันโหนี่แถมไม่เปิดเนาะ ม่วนเงินสลาวกันเต็มที่
ครับผม
หมดไปสองผลงานเพลงนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ
รอบ
ลืมนกหวีดกันแต่บัลละเดี๋ยวได้ไปยืมของอบลครับขอยืมนกหวีดหนึ่งตัวได้ไหมครับ <laughs> ลืมมานกหวีดมันตัว <laughs> นะ <laughs> เป็นโมฆะเนาะเอาใหม่เนาะ
นางรำมานั่งประจำที่ก่อนเนาะ